สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาสู่ หญิงแก่ใจเกเร วันนี้ครับเราจะมาทำลายบ้านเมืองกัน โอ้ท่าเดิน
สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าไปเออไปยุทธนะ อือหือบ้านหนูสวยไหมคะ แล้วหนูไปทำลายบ้านหนู
เสียงมันอาจจะไม่มีหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงมัน
โอ้
ดังมากเลยเสียงเพลงอะ
คนอยากทำอะไรกับเขาเลย ผมว่านะทางที่ดีอ่ะอย่าไปหาเรื่องเขาเลย ถ้าคุณได้เขาเป็นเมียน่ะ ถ้าคุณหาเรื่องเขาใช่ไหมคุณมีสิทธิ์ เดทสมอลดิ้งได้นะครับ ครับหญิงใจเกเรคนนี้โอ้โหโคตรโหด หมัดยังทำลายบ้านได้อะโอ้โห อย่าไปสนใจเขานะครับ ให้เขาอยู่แบบสงบสงบกันดีกว่าครับ ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ เขาจับคนเดินหรอ ไม่ อ้าว โหเขาต่อย ต่อยไม่เว้นเลย ลุกขึ้นมา เอาไป
นี่ผัว เอมีกิ๊กเหรอฮะ
เปล่านะ เปล่า
แอบมีกิ๊กเหรอฮะ อืมต้องดูแล้ว นี่เลย ไอ้ดื้อไปกิน นั่นกิ๊กใช่ไหมล่ะ ไปตาย มานี่ ตายแน่ อย่า เลือดจังเลย ไปกิน บังอาจ บังอาจมากมาก เธอน่ะ ตายเลย มานี่
ช่วยผมด้วย
ไม่บอกนะพี่ พี่ด้วยจะตายแล้ว
เอ้ย
ตายกันแน่ มานี่เลย ช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
จะหนีนะ อืมต่อย อืมอยากเก๋ามาก เออ ไม่มีไอติมขายไม่มีไอติมขายไม่มีไอติมขาย ต่อยหมด ร้านนี้ก็ไม่มีไอติม เด็กใจเกเร อืม โนายเป็นใครนะ ตายไปวีโร่สปาร์ตาสปาร์เตอร์อะไรเนี่ย โอ้โห พังเลยทีเดียว อึดขนาดไหนก็คิดดู ถังน้ำมันนี่ คือ
นายบังอาจมาก โอ้ย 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 โอ้ย
จะทำอะไรนะฮะ คอหักแล้วไง โอ๊ยล้ม วิ่งดิครับโลอะไร ได้หน่อยแน่ โลแล้ว
หนีไปไหน มาอาจทำหมา มันนี่มันนี่เก่ามากเก่ามากไอ้พวกเก่ามานี่โอ้โห มานี่เลยมานี่มานี่ไอ้พวกบ้าโอ้โห มาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลยโอ้ย
<coughs> เราเจ็บคอละ โอ้ย ทำไร เออคืออะ ใจเกเรจริงๆเลยผู้หญิงคนนี้โคตรใจเกเร ไปไหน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  มาให้หมด มาเลยมาเลย คิดว่ามีกล้ามแล้วเฟี้ยวเหรอ ตายหมด คิดว่ามีกล้ามแล้วเฟี้ยวเหรอ ฮะ มีกล้ามแล้วเฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวจริงอ่ะ อืม อันนี้ก็มาเดินงูเปล่าเนาะ ไม่ต้องหนี ทำอะไรไว้ นะ มานี่ จ่ายตังค์ให้ด้วย พาซื้อติมดิ โอ้ยโอ้ไป เข้าไปในร้านก่อนเลยไป สวัสดีลุง มีติมขับมันไม่มีขยะเอ้ยทำอะไร พูดแบบนี้เลยเหรอฮะลุงอืมพังละพังร้านเอ้ยไอ้หนู อืมอืมอืมหมัดแข็งแกร่ง ไม่เคยเจ็บมือมาก่อน ฝึกกล้ามมาเป็นเป็นพันปี อืม อืมไปต่อ อืมอืม มามาอุ๊ยถังน้ำมัน ว่ามันดีมาก โล่งเลย มานี่นะ คอนเทนต์นี้ก็คือใจเกเร สาววัยใจเกเร มา มา มาอีกสู้มา มา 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 เอาเกลือ เราลุมอิสแกงแบง มาดิผู้ชายหล่อมากหรอ ฉันสวยกว่า ใส่ชุดเกราะแล้วเฟี้ยวเหรอ มาดิ มาดิ เอาเกลือ มา ใจกะเลมา มาจอด คาได้ มา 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 ใจเกเรจริง ใจเกเรพวกใจเกเร ไปตาย ไปตาย ไปดีกว่า เราไม่ต้องสนใจพวกชายใจเกเร เราเป็นหญิงใจเกเร เออ ขี้ก้างนะมาเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้มานี่มานี่ เก่ามากเหรอผู้หญิงใจเกเร อืมครับนะ อืมอืมมานี่มานี่ ไปไหน มันนี่อัศวินน้อย มา มา มาดิ ไม่ต้องมาใจเกเรกับผมเลย เฮ้ยเจอผู้หญิงที่แบบฉันไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ต้องมาใจเกเรกับหนูเลย วิ่งหนีกัน ผู้ชายวิ่งไล่อัดตูด เออ มีผู้ชายปกป้องเนี่ยนะ ต้องลงไม้ลงมือแล้ว อือเออเอาเสือ อืออย่าเก่านะ อย่าเก่าเฮ้ย อย่าสู้กับผู้หญิง ทำร้ายผู้หญิงบาปมาก ทำละอย่าทำร้ายผู้หญิงไอ้พวกก๊อต อืมไว้ใจกันเลย ไปกันเลยจริงเหนือรู้แล้ว เจอกล้าม คลิปตรงนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บายครับ สวัสดีครับ